Manchmal wünsche ich nur, es wäre nichts mehr
สวัสดีแฟนเพจแม่นมากสูตรเลขเด็ดค่ะวันนี้แอดปล่อยคลิป หลายๆคลิปรัวๆติดๆกันเลยนะคะเพราะว่าเนื่องจากแอดมีสูตรใหม่ๆที่จะลงให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกในคลิปหลังๆนะคะในคลิปถัดไปซึ่งแอดจะลงคลิปแรกๆที่เคยทำนะคะให้ดูก่อนนะคะอย่างกับวันนี้นะคะแอดนำสูตรเด่นบนสุดยอดมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะสูตรนี้ของแอด เริ่มจากการนำเอาหกตัวรางวัลที่หนึ่งนะคะที่ออกนะคะในงวดวันที่หนึ่งธันวาที่ผ่านมาค่ะก็คือเลขที่ออกคือสาม เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ห้า นะคะมาตั้งไว้เลยค่ะหกตัว รางวัลที่หนึ่งที่ออกไป วิธีการเริ่มเลยคือนำสามบวกเจ็ด บวกห้า บวกแปด บวกศูนย์ บวกห้าค่ะ เอาทั้งหกตัวนะคะมาบวกกันก็คือมีสามมีเจ็ดมีห้า มีแปดมีศูนย์มีห้ามาบวกกันค่ะ บวกได้เท่าไหร่เอ่ย นะคะบวกได้ยี่สิบแปดค่ะ เราจะนำเฉพาะเลขตัวหลังนะคะ มาลบหนึ่งค่ะก็คือแปดลบหนึ่ง และบวกหนึ่งแต้ม นะคะก็จะได้เจ็ด แปด เก้า ดังนั้นเลขเด่นในงวดวันที่ สิบหก ธันวานะคะ วันที่สิบหกธันวาที่จะถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขเด่นที่ได้คือ เจ็ด แปด เก้าค่ะ อ่ามาอีกแล้วค่ะ เลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้านะคะซ้ำหลายๆสูตรเลยโดยเฉพาะเลขเจ็ดกับเลขเก้าอย่างที่บอกไปค่ะ ทำยังไงดีแอดแนะนำว่า รอดูคลิปตัดดับของแอดที่จะลงในคลิปถัดๆไปอีกนะคะซึ่งแอดทำ ไว้เป็นสูตรใหม่ ซึ่งเข้า จากตั้งแต่ต้นปีนะคะจนถึงท้ายปีเนี่ยจะมีผิดอยู่แค่สองสามงวด หรือบางทีก็ไม่ผิดเลยนะคะถ้ายังไงฝากติดตามคลิปหลังๆเป็นคลิปตัดดับนะคะว่าเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้านะคะเลข ที่แอดบอกคือเลขเจ็ดกับเลขเก้าที่ดังๆเนี้ยจะดับไหม นะคะ ถ้ายังไงลองฝากติดตามด้วยนะคะ ยังไงแอดก็ฝาก สูตรนี้ไว้ด้วยนะคะเป็นสูตรเด่นบนสุดยอดนะคะ ที่แอดทำให้ดูนะคะอันนี้เป็นของงวดเก่านะคะของวันที่หนึ่งธันวาแอดย้อนให้ดูคือเข้าที่เลขแปดค่ะก็เป็นแปดหลักร้อยนะคะ ลองลองติดตามในงวดถัดไปนะคะซึ่งได้เลขซ้ำกันก็คือเลขเจ็ดแปดเก้าเหมือนเดิมเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะขอบคุณค่ะ